ทำไมคนที่ชอบโพสต์ให้คนอื่นรู้ชอบตามกระแสจึงมักล้มเหลวในบั้นปลายชีวิต ในยุคที่ทุกอย่างวัดกันด้วยยอดไลค์ยอดแชร์และการมองเห็นบนหน้าจอโทรศัพท์ชีวิตของใครหลายคนเริ่มถูกกำหนดโดยสายตาของคนอื่นไม่ใช่โดยเป้าหมายของตนเองหลายคนใช้ชีวิตเพื่อให้คนเห็นมากกว่าจะใช้ชีวิตเพื่อให้ตนมีความสุขหลายคนพยายามตามให้ทันกระแสจนหลงลืมสาระของชีวิตและสุดท้ายสิ่งที่ได้คือความเหนื่อยความว่างเปล่าและความล้มเหลวในบั้นปลายวันนี้เรามาเจาะลึกกันทีละข้อว่าทำไมคนที่ชอบโพสต์เพื่อให้คนเห็นและชอบตามกระแสจึงมักไปไม่ถึงฝั่งฝันในชีวิตจริง หนึ่ง เพราะเขาใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นเห็นมากกว่าตัวเองเติบโตคนที่ชอบโพสต์ทุกเรื่องทุกความเคลื่อนไหวเพื่อให้คนรู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่มักจะเริ่มชินกับการใช้สายตาคนอื่นเป็นเครื่องวัดคุณค่าเขาไม่ได้ถามว่าสิ่งนี้ดีต่อชีวิตเราหรือไม่แต่กลับถามว่าคนจะมองว่าเราดูดีไหมเมื่อเวลาผ่านไปเขาจึงหลงทางจากเป้าหมายจริงเพราะชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยการโชว์ย่อมไม่อาจเติบโตได้อย่างแท้จริง สอง เพราะการตามกระแสคือการละทิ้งตัวตนกระแสเปลี่ยนทุกวันแต่ตัวตนของคนเราควรมั่นคงผู้ที่วิ่งตามกระแสย่อมต้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนค่านิยมให้เข้ากับสิ่งที่โลกกำลังพูดถึงและยิ่งทำบ่อยเขายิ่งสูญเสียแก่นแท้ของตัวเองไปทีละน้อยคนที่ไม่มีจุดยืนย่อมถูกลมแห่งสังคมพัดไปโดยง่ายสุดท้ายไม่เหลือแม้แต่ความเป็นตัวของตัวเองให้ยึดไว้เมื่อชีวิตถึงจุดตกต่ำ สาม เพราะเขาใช้เวลาสร้างภาพแทนที่จะสร้างชีวิตทุกนาทีที่คนบางคนใช้แต่งภาพตัดต่อคลิปโพสต์อวดความสำเร็จเล็กๆอีกคนหนึ่งกำลังเงียบและใช้เวลานั้นพัฒนาตนเองคนที่มัวแต่สร้างภาพมักลืมว่าความจริงไม่เคยโกหกใครเมื่อวันหนึ่งภาพสวยหรูนั้นไม่สามารถปกปิดความว่างเปล่าได้ความล้มเหลวก็จะเปิดเผยออกมาในรูปของชีวิตที่ไม่มีฐานราก สี่ เพราะความสำเร็จจริงไม่ได้เกิดจากเสียงคนอื่นเสียงปรบมือไม่เคยสร้างความมั่นคงคนที่ตามเสียงของคนอื่นไปตลอดชีวิตย่อมไม่อาจเดินบนทางของตนเองได้ในขณะที่คนที่เงียบเขาฟังเสียงในใจเสียงที่บอกว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำและเมื่อทำสิ่งนั้นซ้ำๆอย่างมีวินัยแม้ไม่มีใครเห็นสุดท้ายเขาจะกลายเป็นคนที่มีผลลัพธ์จริงไม่ใช่เพียงภาพลวงตาบนโซเชียล ห้า เพราะพลังใจของเขาถูกเผาไปกับการเปรียบเทียบคนที่โพสต์บ่อยมักคอยดูว่าคนอื่นโพสต์อะไรและยิ่งเห็นคนอื่นดูดีกว่าก็ยิ่งรู้สึกว่าต้องทำให้ดีกว่าต้องอวดมากกว่า สุดท้ายพลังงานที่ควรใช้สร้างชีวิตถูกใช้ไปกับการแข่งขันไร้สาระ พลังใจค่อยๆหมดไปโดยไม่รู้ตัว และเมื่อถึงวันที่ต้องเผชิญความจริง เขากลับไม่มีแรงพอที่จะต่อสู้กับปัญหาชีวิตจริงๆ หก เพราะเขาเสพความโดดเด่นชั่วคราวจนติด ทุกครั้งที่โพสต์แล้วมีคนไลค์มีคนชม สมองจะหลั่งสารโดปามีนทำให้รู้สึกดี รู้สึกเหมือนสำเร็จ แต่แท้จริงมันคือความสุขปลอม เมื่อวันใดไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครกดไลค์ ความว่างเปล่า ความไม่มั่นคงทางใจจะเข้ามาแทนที่ และคนที่เสพความเด่นจนติด ย่อมกลัวการไม่มีคนมอง จึงใช้ชีวิตวนอยู่กับการทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ถูกลืม แทนที่จะทำสิ่งที่มีค่าแม้ไม่มีใครเห็น เจ็ด เพราะเขาไม่เคยมีเวลาเงียบเพื่อทบทวน การเติบโตต้องอาศัยช่วงเวลาที่เราหยุดนิ่ง แต่คนที่ติดการโพสต์ชอบตามกระแสมักไม่กล้าอยู่กับความเงียบ เพราะความเงียบทำให้เห็นความจริงในใจ และหลายครั้งความจริงนั้นไม่น่ามองเท่ากับภาพในโลกออนไลน์ เขาจึงหนีเข้าสู่โลกเสมือนต่อไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปโดยไม่ได้เติบโตภายในเลยแม้แต่น้อย แปด เพราะความสำเร็จที่แท้จริงต้องการความต่อเนื่องไม่ใช่กระแสชั่วคราว กระแสจะพาเราโด่งดังได้แค่ชั่วคราว แต่ความมั่นคงต้องอาศัยการทำซ้ำ ยืนหยัดและอดทน คนที่ชอบตามกระแสมักเปลี่ยนเส้นทางบ่อย เปลี่ยนเป้าหมายไปตามสิ่งที่คนอื่นพูดถึง ผลคือเขาไม่มีอะไรยั่งยืนในชีวิตเลย แต่คนที่เลือกทำสิ่งเดียวอย่างตั้งใจ แม้ไม่มีใครพูดถึง วันหนึ่งเขาจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ และผู้เชี่ยวชาญไม่เคยล้มเหลวในระยะยาว เก้า เพราะเขากลัวการถูกมองข้ามมากกว่าการไม่มีคุณค่า ความกลัวที่ลึกที่สุดของคนยุคนี้ไม่ใช่ความจน แต่คือการไม่มีใครรู้จัก จึงพยายามทำทุกอย่างให้คนเห็น แต่ลืมไปว่าคนจะเห็นเราได้อย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อเรามีคุณค่าไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ เมื่อเวลาผ่านไป คนที่มีแต่ภาพแต่ไร้เนื้อในจะค่อยๆถูกลืม เพราะโลกนี้จดจำผลงานจริง ไม่ใช่ภาพที่สร้างขึ้น สิบ เพราะเขาไม่ได้ฝึกการอดทนเงียบ ซึ่งเป็นรากของความสำเร็จ ทุกความสำเร็จต้องผ่านช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเข้าใจ แต่คนที่ชอบโชว์และชอบกระแสจะทนช่วงนั้นไม่ได้ เขาจะรีบอวดทุกก้าวเล็กๆ ก่อนถึงเป้าหมาย จนวันหนึ่งแรงหมดกลางทาง เพราะเขาใช้พลังไปกับการสร้างความสนใจ แทนการสร้างผลงาน ท้ายสุด ความเงียบคือพลังของคนจริง คนที่ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องตามกระแส แต่เลือกเงียบแล้วลงมือทำ เขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มั่นคงกว่า เพราะความสำเร็จที่แท้จริงไม่ต้องการผู้ชม แต่ต้องการความจริงใจและความอดทน คนที่ชอบโพสต์เพื่อให้คนเห็น อาจดูเหมือนประสบความสำเร็จในสังคม แต่ในความเป็นจริง เขาอาจเป็นเพียงนักแสดงที่เล่นบทของตนอยู่บนเวทีที่ไม่มีวันจบ ในขณะที่คนที่เงียบและมั่นคง กลับกำลังสร้างชีวิตจริงอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้เลย